สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะถอดอุปกรณ์อะไรนะ CPU ใช่ป่ะคะ เราก็ไขน็อตนะคะ ไขน็อตออกก่อนนะคะ แต่ละตัวนะคะ แล้วก็เราก็ยกแผงที่ว่าอยู่ตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ พอเราถอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เช็คอุปกรณ์ว่าอุปกรณ์ตัวไหนอยู่ยังไงนะคะ ตอนนี้สายอะไรอยู่ตรงไหนคะนี่ อันนี้สายอะไรคะนี่เพื่อน
สายไฟครับ
สายไฟนะคะ เพื่อนดันตบได้ไหมเพื่อน อันนี้ที่ออกมาจากอันนี้ตัวอะไรคะนี่
Power supply ครับ
power supply นะคะ พอเราแยกจาก power supply เสร็จปุ๊บ เราก็แยกออกเป็นสายทีละเส้นนะคะ อันนี้คือสายที่ต่อกับอะไรนะคะเพื่อน
DVD writer ครับ
อะไรนะ
DVD writer
DVD writer นะคะ พอ DVD writer เสร็จแล้วอันนี้ คือเราจะตามไอตัวที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ว่าพอร์ตมันจะเสียบเข้ากับตรงไหนได้อันคือลักษณะง่ายๆที่เราต้องควรจำใช่ไหมคะ
ครับ
พอเราต่อไปปุ๊บ เราก็ลองแยกดูว่าอันนี้ใส่อะไรคะนี่ทำไมไม่มี ไม่มีอะไรคะ พอร์ตแบบนี้ไปอยู่กับใครคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่มีนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ แล้วก็อันนี้อะคะ
อันนี้เป็นสายเลี้ยงจ่ายไฟเลี้ยงให้กับเมนบอร์ดครับแต่ไอ้รุ่นนี้รุ่นเก่ามันไม่จ่ายให้ครับ
อ๋อ มันไม่จ่ายให้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นสายที่ออกมาปุ๊บ เราก็มาเชื่อมต่อกับอันนี้ อันนี้พัดลมนะคะ
พัดลม
อันนี้พัดลมค่ะ แล้วก็มาเชื่อมโยงกับอันนี้นะคะฮาร์ดดิสก์นะคะหนึ่งตัว แล้วก็อันนี้อะไรคะนี่
ก็ปิด
floppy disk นะคะ กับฮาร์ดดิสก์นี่ใช้ตัวเดียวกันนะคะ ที่แยกออกมาด้วยกันนะคะ พอต่อไปปุ๊บ ตรงตัวแผงเนี่ยค่ะ มันมีสองสีใช่ไหมคะ มีสีดำกับสีน้ำเงินใช่ไหมคะ เพราะสีดำนี่ มาเชื่อมต่อกับอะไรคะนี่
DVD writer
DVD writer นะคะ สีน้ำเงินนี่ออกมาเชื่อมต่อกับอะไรคะฮาร์ดดิสก์นะคะ ตัวขั้วสีน้ำเงินนะคะ แต่ตัวปลายนี่คือสีดำนะคะ ต่อไปจากแผงข้างๆนี่คืออะไรคะนี่ เพื่อนคะ
ครับ
นี่อะไรนะคะเนี่ย
อันนี้สายเป็นสาย floppy disk ครับ
สาย floppy disk นะคะ
ครับ
อ๋อ พอสาย floppy disk นะคะ อ๋อ แล้วก็อะไรที่เราต้องควรรู้อีกคะ อันนี้ อันนี้มันเชื่อมกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นสาย ไฟมาเลี้ยง floppy disk ไอ้
อ๋อ
DVD writer เหมือนกันครับ
สายไฟมาเลี้ยง อ๋อ DVD writer นะคะ อ๋อ จากนี่นะคะ พอต่อไปนี้เราก็จะรื้อถอดอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะอ่ะแล้วเหลืออีกสองตัวนี้คือ
มี panel ครับเป็นสวิตช์
panel
power สวิตช์ restart แล้วก็ไฟ ฮาร์ดดิสก์ไฟ power
อ๋อ นะคะ แล้วก็มีอะไรคะนี่ที่ต้องควรรู้ อันนี้
อันนี้เป็นพอร์ต USB ครับ
ไม่ต้องนะคะ พอร์ต USB นะคะ อันนี้ พอร์ต USB อันนี้สวิตช์ power นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างที่เราต้องควรรู้อีก หมดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการรื้อนะคะ